สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกๆคน วันนี้พี่ติ๊กมีเมนูผัดมันฝรั่งใส่ไข่ใส่โบโลน่าอร่อยๆมาฝากค่ะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมมันฝรั่งต้มสุก สองร้อย กรัมค่ะ แล้วเราก็หั่นมันฝรั่งต้มสุกเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กแต่ไม่เล็กมากค่ะ เตรียมไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ เตรียมโบโลน่าสองแผ่นค่ะ เมื่อมีโบโลน่าแล้วให้หั่นโบโลน่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เตรียมหอมใหญ่หั่นเต๋าครึ่งหัวค่ะ เตรียมเชดดาร์ชีสขูดหนึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อเราเตรียมของเสร็จแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ แล้วใส่เนยตามลงไปค่ะ รอจนกระทั่งเนยละลายค่ะ แล้วเราก็ใส่โบโลน่าลงไปในกระทะค่ะ ใส่หอมใหญ่ค่ะ ใส่มันฝรั่งค่ะ แล้วพี่ติ๊กก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างจนกระทั่งหอมใหญ่สุกค่ะ ตอกไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะค่ะ และรอจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวเกือบสุก ต่อมาใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ใส่ผงปรุงรสอิตาเลียนค่ะ และใส่พริกไทยดำค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่ชีสลงไปค่ะ หลังจากนั้นผัดส่วนผสมต่างๆจนเข้ากันดีค่ะ มาดูกันใกล้ๆค่ะว่าผัดมันฝรั่งของพี่ติ๊กน่ากินไหมก่อนที่พี่ติ๊กจะเสิร์ฟเมนูนี้พี่ติ๊กโรยหน้าผัดมันฝรั่งด้วยพาสลีย์สับค่ะ